สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง3ลาวนะครับก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะ ก็ หลังจากเมื่อวานนี้เนาะนะครับพี่ไม่ได้ลงมา2วันเมื่อวานนี้ผมลงนะครับพี่ๆเนาะก็มาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะ พอลงให้แนวทางก็ไม่ปังเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ ฮานอยสามัคคีให้0กับ6นะครับผลที่ออก 370136 ไม่มานะครับใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่0770นะครับ สามัคคี VIP ให้6กับ2ผลที่ออก18351นะครับอันนี้ก็หลุดไป VIP ให้8กับ4นะครับผลที่ออก57635นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางใน วันที่21นะครับค่ำคืนวันที่21นะครับท่านใดที่เข้ามารับชม เสี่ยงโชครอบไหนนะครับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่9กับ5นะครับสามัคคีเนาะรูดไปที่ เลข5นะครับ51 53 57 91 93 97 3ตัว9 5 1ส่วนสามัคคีนะครับ VIP สามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข2กับเลข8รูดไปที่ เลข8 81 82 85 21 23 25 3ตัวนะครับ285ส่วน ลาว VIP นะครับลาว VIP ลาว VIP ให้ไปที่เลข5กับเลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 13 16 17 53 51 57 3ตัว5 1 7 นะครับผมวันนี้นะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ